สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องช้างน้องปุ๋ยนะคะ พามาดู ช้างขวัญเมืองค่ะ วันนี้ ช้างไม่ค่อยสบายค่ะ ท้องอืดนะคะ คือ ช้างกินอาหารแล้วไม่ย่อยอะค่ะ ทำให้ท้องอืดนะคะ วันนี้เลยพยายามลดอาหาร ไม่ให้เขาทานเยอะค่ะ เพื่อ จะช่วย ไม่ให้ช้าง ท้อง ไม่อึดอัด เพราะว่าทานเยอะจะทำให้ท้องอืดยิ่งขึ้น เลยหาสมุนไพรนะคะ ที่ สมุนไพรพื้นบ้านที่ ควาญช้าง บอกต่อๆกันมาเอามา ตำใส่กันมีขมิ้นกระเทียมน้ำมันพืชแล้วก็ใบกะเพราค่ะ ตำแล้วก็ ขยำขยำให้เข้ากันแล้วเอามาพอกที่ท้อง ทาบางๆค่ะ เพื่อจะช่วยให้ ลมในท้อง ช่วยระบายอะค่ะ ไม่ให้ ท้องช้างอืด เป็นการ รักษา พยาบาลช้าง เป็นยาสมุนไพรนะคะที่ บอกต่อๆกันมา ตอนนี้ ท้อง เขาก็ยังอืดอยู่ค่ะ แต่พยายามลดอาหาร ไม่ให้เขาทานเยอะ ช่วงนี้ท้องใหญ่มากเลยค่ะ น่าสงสารมากๆ พยายามเอาอาหารค่ะในกล้วยน้ำว้าใส่ ยา ลดกรดให้เขาทานค่ะ ค่อยๆทานไม่ให้ทานทีละเยอะๆค่ะค่อยๆทาน ท้องก็จะได้ไม่อืด อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องช้างน้องปุ๋ยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาด การลงคลิปใหม่ๆนะคะ วันหลังจะลงคลิป น้องช้างพี่ช้าง วิถี การ ดำรงชีวิตของครอบครัวช้าง ความเป็นอยู่ของช้าง มาให้ดูนะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องช้างน้องปุ๋ยด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะเอาอัปเดตอาการของช้างขวัญเมืองมาให้ดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ